เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้เจอภาษาอังกฤษเรื่องอะไรนะคะ อ่ะคำสั่งค่ะ instruction เลย choose the most appropriate option ให้เราเลือกนะคะ ตัวเลือกที่ทำไมเหมาะสมมากที่สุดนั่นเองเนาะอ่ะทีนี้ค่ะตัวโจทย์บอกว่า Jenny has a voice making her song You and Me sound very attractive นะคะอ่ะ Jenny has a voice ค่ะ เจนนี่เนี่ยมีเสียงที่ทำไมสักอย่างหนึ่งเนาะนะคะ voice เสียงนะคะอ่ะเสียง making her song You and Me sound very attractive ก็คือทำให้เพลงของเธอเนี่ยที่ชื่อว่าเพลง You and Me ถูกไหมคะ sound ก็คือฟังดูทำไม very attractive ก็คือน่าดึงดูดเนาะ attractive เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงของเจนนี่น่าจะเป็นเสียงที่แบบ positive เนาะเป็นคำชมในแง่บวกถูกไหมคะ อ่ะ attractive เนาะ น่าดึงดูด โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ มาดูที่ choice กัน choice A เลย terrify ค่ะ ตัว terrify คืออะไรคะ ตัว terrify คือทำให้อะไร ทำให้หวาดกลัวเนาะ อ่ะทำให้หวาดกลัว หวาดกลัวนะคะ ทีนี้เลย ตรงเนี้ยตัวอะเนี่ยค่ะ ที่เราเห็นกันเนาะ Jenny has a Jenny เนี่ยมีเสียงที่จุดๆอะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้สิ่งที่เราต้องการมันน่าจะไม่ใช่ verb ถูกไหม มันน่าจะเป็น adjective ถูกไหมคะ อ่ะ ตรงเนี้ยเนาะน่าจะเป็น adjective ที่มาขยายตัว voice อีกทีหนึ่งว่าเป็น voice เสียงแบบไหน เพราะฉะนั้น choice A เนี่ยเราก็ตัดเขาทิ้งได้เนาะ choice B ค่ะ terrific นะคะ terrific terrific หน้าตาคล้ายๆ terrify ค่ะ แต่จะหมายถึงว่าหวาดกลัวหรือเปล่า จริงๆ แล้ว terrific เนี่ยมันจะเป็นอีกคำหนึ่งนะคะ ที่เขียนใกล้ๆ terrify แต่ความหมายเนี่ยถือว่าต่างกันสุดขั้วเลย เพราะว่าตัว terrific เนาะมันจะแปลว่ายอดเยี่ยมมากนะคะ อ่ะ ยอดเยี่ยมมาก นะคะ แล้วก็ choice C ค่ะ terrifying terrifying นะคะจำกันได้ไหมว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัว verb เนาะถ้าหากว่าเราเติม adjective เติม ing ไป มันจะกลายเป็น adjective ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัว terrifying ตรงนี้สามารถเป็น adjective ได้ค่ะ แต่จะแปลว่าอะไร terrifying จะแปลว่าน่าหวาดกลัวหรือว่ารู้สึกหวาดกลัวถ้าเป็น terrifying จะเป็นทำไมคะน่าหวาดกลัวเนาะน่ากลัวนะคะน่ากลัว ส่วน choice D ค่ะ เติม ed ทำให้เป็น verb ช่องที่ 3 ไป ตัวนี้ก็จะหมายถึงอะไร เป็น adjective เหมือนกัน หมายถึงรู้สึกกลัวก็ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนาะ เรื่องนี้นะคะก็จะมีคำท่องที่เราคุยกันไว้ก็คือจะเป็น ing นี้แปลว่าหน้า แปลว่าหน้า ส่วนเอ็ดหนาแปลว่ารู้สึกเนาะส่วนเอ็ดหนาแปลว่ารู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอเนาะต้องระวังเนาะอย่าสับสนนะคะ ing นี้แปลว่าหน้า ส่วนเอ็ดหนาแปลว่ารู้สึก โอเค เพราะฉะนั้นเสียงของเจนนี่น่าจะต้องเป็นยังไงที่ทำให้เพลง You and Me เนี่ยมัน attractive มากๆ น่าจะต้องเป็น terrific ถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้น Jennie has a terrific voice นั่นเองเนาะข้อนี้ก็คือข้อ B boy นั่นเองค่ะ โอเค รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together